สวัสดีครับวันดีแฟนเพจนะครับเจอกันวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ เจอกับผมแดงเขมราฐเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยนะครับวันนี้มวยเหลือเพียงแค่หนึ่งรายการนะครับรายการศึกดาวรุ่งนอสงวนพงษ์เนี่ยยังงดหนึ่งสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็เหลือแค่รายการวันลุมพินีนะครับที่เวทีลุมพินีรามอินทรานะครับก็ รับชมในทางช่องเจ็ดนะครับ ไปวิเคราะห์วิจารณ์เฉพาะคู่หลักๆนะครับเริ่มที่คู่ที่สี่แล้วกันนะครับคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับก็ เป็นการเจอกันของไม้สังเงินนะครับไม้สังเงินสอยิ่งเจริญการช่างนะครับหรือว่าเจ้า ไก่ชนกอศักดิ์ลำพูนเดิมนะครับวันนี้เจอกับซอ นองอูนะครับนักชกจากเมียนมานะครับ ไม้สังเงินก็ประเภทมวยไฟเตอร์นะครับเดินหน้าท้าชนกล้าแลกกล้าบวกนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าขุนพลนะครับขุนพลช้างบ้านลาดนะครับส่วนคู่ชกนะครับ ซอนองอูนะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนนะครับเจ้าโอมาเอลฮาลาบี้นะครับ คู่นี้ชอบไปที่ไม้สังเงินนะครับไม้สังเงินซอยิ่งเจริญการช่างนะครับชอบลูกบูนะครับแล้วก็คู่ที่ห้านะครับ โอทิสเวกฮอนนะครับนักชกจากประเทศอังกฤษนะครับเจอกับลาโดโปปานะครับลาโดโปปาหรือว่าเจ้าลาโดภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ เจ้าโอทิสนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีชนะเจ้าฮาคิมนะครับฮาคิมบานะครับส่วนคู่ชกนะครับเจ้าลาโดโปปานะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่สี่เจ้าโคบานนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะน็อกเจ้าธีรเดชนะครับก็ ถือว่าสดมากๆนะครับสามไฟหลังนี่ชนะรวดเลยและที่สำคัญเนี่ยเป็นการชนะน็อกคู่ชกทั้งสามไฟเลยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้า ลาโดนะครับลาโดลาโดโบบานะครับหรือว่าเจ้าลาโดภูเก็ตไฟท์คลับนะครับสดเหลือเกินนะครับสามไฟหลังชนะน็อกรวดเลยนะครับแล้วก็คู่ที่หกนะครับขุนพลน้อยสอสมหมายนะครับเจอกับเจ้า ทานชินนะครับนักชกจากประเทศเมียนมานะครับขุนพลน้อยเจอกับทานชินนะครับ คู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับเออหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับขออภัยเจ้าขุนพลน้อยนี่มวยจากนครศรีนะครับก็ ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะเจ้าวาลิศนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าทานชินนะครับนักชกจาก ประเทศเมียนมานะครับก็อายุเพียงแค่ยี่สิบปีนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีแพ้น็อกยกที่หนึ่งนะครับเจ้ากิ่งซางเล็กนะครับคู่นี้ชอบไปที่ขุนพลน้อยนะครับขุนพลน้อยสอสมหมายนะครับ และก็คู่ที่เจ็ดนะครับเพชรสวนหลวงรถยกนะครับวันนี้เจอกับฟ้าลิขิต นายกจอยปลาจีนนะครับเจ้าเพชรนี่มวยจากโคราชนะครับก็ซ้อมศิษย์สารวัตรเสือนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยกที่ห้าเจ้ายอดนาทีนะครับประเภทสูงยาวเข่าดีนะครับขณะที่ฟ้าลิขิตนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มี ชนะเจ้าโมฮัมเหม็ดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฟ้าลิขิตนะครับฟ้าลิขิตนายกจอยปราจีนนะครับหรือว่าเจ้า ฟ้าลิขิตสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับแล้วก็คู่ที่แปดนะครับยอดอุดร บี เอส มวยไทยนะครับเจอกับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าเจ้าแสนไกลนะครับ ยอดอุดรก็ประเภทมวยเตี้ยสั้นนะครับเตะหนักต่อยแรงสปีดต้นจัดนะครับไฟล่าสุดชนะน็อกเจ้ากล้องบุรพานะครับรายการวันลุมพินีนะครับขณะที่เพชรเกรียงไกรนะครับก็ซ้อมอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับไฟล่าสุดชนะเจ้าเพชรสุพรรณนะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดอุดรนะครับชอบลูกบู๊นะครับแล้วก็ชอบลูกหนักนะครับคู่ที่เก้านะครับขุนพลเอกเมืองนนท์ครับเจอกับเพชรนาเคียนสอนาเคียนนะครับ ขุนพลไฟล่าสุดชนะคะแนนเจ้าเอดิสันนะครับขณะพี่เพชรนาเคียนเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็แพ้เจ้า อูเบสนะครับเจ้าเพชรนาเคียนก็คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับสู้เพื่อนลูกสาวนะครับวันนี้ชอบไปที่เพชรนาเคียนนะครับแล้วก็คู่ที่สิบนะครับคู่รองนะครับเวโลนะครับเจอกับเจ้าหลี่หมิงลุยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเวโลนะครับส่วนคู่เอกนะครับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับ เจอกับอับดาลา ออนดัตนะครับคมเพชรก็มาจากโคราชนะครับซ้อมศิษย์สารวัตรเสือนะครับก็ประเภทฝีมืออาวุธหลากหลายนะครับได้ทั้งบู๊ทั้งบุญนะครับขณะที่อับดาลาเนี่ยนักชกจากประเทศเลบานอนนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ มีชนะน็อกยกที่หนึ่งเจ้าสิงห์โดมทองนะครับคู่นี้ชอบไปที่คมเพชรนะครับมวยชอบรายการวันลุมพินีนะครับชอบคมเพชรนะครับ <coughs> คมเพชรและก็เพชรนาเคียนนะครับและก็ยอดอุดรนะครับคมเพชรเพชรนาเคียนและก็ยอดอุดรนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ